เสียงจอแจของผู้คนดังเคล้าไปกับเสียงประกาศจากเครื่องขยายเสียง กลิ่นหอมของอาหารนานาชนิดลอยอบอวลไปทั่วบริเวณวัด ภาพของซุ้มอาหารที่เรียงรายจนสุดสายตา ผู้คนเดินเลือกชิมของอร่อยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือภาพจำของงานทอดกฐินที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ท่ามกลางความคึกคักรื่นเริงนี้ มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นในใจ พิธีทอดกฐินซึ่งเป็นสังฆกรรมอันศักดิ์สิทธิ์มีระเบียบแบบแผนที่เข้มงวดตามพระวินัย ทำไมจึงถูกห้อมล้อมไว้ด้วยบรรยากาศของงานเทศกาลอาหารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโรงทาน สองสิ่งนี้ การถวายผ้าแด่พระสงฆ์และการเลี้ยงอาหารผู้คนเริ่มต้นขึ้นพร้อมกันจริงหรือ อะไรคือจุดเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นระหว่างสองประเพณีที่ดูแตกต่างกันนี้ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะพาทุกท่านออกเดินทางย้อนเวลากลับไปกว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อไขปริศนานี้ไปด้วยกัน เราจะไปค้นหาคำตอบว่า กฐินและโรงทานมีจุดกำเนิดที่เดียวกันหรือไม่ และเหตุใดสายทานแห่งศรัทธาทั้งสองสายนี้จึงไหลมาบรรจบกันกลายเป็นมหกรรมบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีของสังคมไทย การเดินทางครั้งนี้อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่องานบุญไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากความยากลำบากของพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ นั่นคือจุดกำเนิดที่แท้จริงของกฐิน ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณโดยแท้ ในขณะเดียวกัน ในอีกมุมหนึ่งของสังคมพุทธกาลก็มีมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง ผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยความเมตตา เขาได้สร้างธรรมเนียมแห่งการให้ที่กลายมาเป็นต้นแบบของโรงทาน จวบจนปัจจุบัน สองเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนี้เอง คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งว่าทำไมการทำบุญในวันนี้จึงมีหน้าตาเป็นเช่นนี้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะตักตวงอานิสงส์จากมหาบุญนี้ได้อย่างเต็มเปี่ยมได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราจะย้อนอดีตไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งพร้อมกัน ณ ดินแดนชมพูทวีป เมื่อครั้งอดีตกาล ภาพของกลุ่มภิกษุชาวเมืองปาเถยะ สามสิบ รูป ที่มุ่งหน้าเดินทางไกลด้วยเท้าเปล่า ปรากฏขึ้นท่ามกลางเส้นทางที่ชื้นแฉะและเต็มไปด้วยโคลนตม เป้าหมายของพวกท่านมีเพียงหนึ่งเดียว คือการได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดเชตวันมหาวิหาร แต่แล้วฤดูฝนก็ได้มาเยือนก่อนที่การเดินทางจะสิ้นสุดลง ตามพระวินัยบัญญัติ พระภิกษุจะต้องหยุดการเดินทางและจำพรรษาอยู่ณที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาสามเดือน พวกท่านจึงต้องจำพรรษาที่เมืองสาเกตซึ่งอยู่ระหว่างทาง ตลอดสามเดือนแห่งการภาวนาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จิตใจของพวกท่านยังคงมุ่งมั่นที่จะได้พบพระศาสดา เมื่อวันออกพรรษามาถึง ภิกษุทั้งสามสิบรูปจึงไม่รอช้ารีบออกเดินทางต่อทันที แม้ว่าสายฝนจะยังคงโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย การเดินทางครั้งนี้ยากลำบากกว่าครั้งแรกนัก จีวรที่ครองอยู่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนและเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตมจนหนักอึ้ง แต่ด้วยความเพียรอันแรงกล้า ในที่สุดพวกท่านก็เดินทางมาถึงวัดเชตวันสมดังความตั้งใจ เมื่อพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นสภาพของภิกษุเหล่านั้น ที่มีจีวรเก่าคร่ำคร่า เปียกชุ่มและหม่อมแมม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระองค์จึงทรงมีพุทธานุญาตให้ภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาสแล้ว สามารถรับผ้ากฐินเพื่อนำไปผลัดเปลี่ยนจีวรเก่าได้ นี่คือจุดเริ่มต้นอันศักดิ์สิทธิ์ของประเพณีกฐิน เป็นพุทธานุญาตที่เกิดขึ้นเพื่ออนุเคราะห์พระสงฆ์ผู้มีความเพียรโดยแท้จริง จะเห็นได้ว่าแก่นแท้ดั้งเดิมของกฐินนั้น คือเรื่องของผ้าและเป็นกิจของสงฆ์โดยเฉพาะ ไม่ได้มีเรื่องของอาหารหรือการเลี้ยงฉลองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย กฐินจึงเป็นการทาน คือทานที่ถวายได้ในเวลาที่จำกัดอย่างยิ่ง เพียงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาเท่านั้น และวัดที่จะรับได้ก็ต้องมีพระจำพรรษาครบถ้วนอย่างน้อยห้ารูป หนึ่งวัดรับได้เพียงครั้งเดียวในหนึ่งปี ความพิเศษและข้อจำกัดอันเข้มงวดเหล่านี้เองที่ทำให้กฐินทานได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดทานอันประเสริฐ เป็นบุญใหญ่ที่ทำได้ยาก และเชื่อกันว่ามีอานิสงส์มหาศาล เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ากฐินมีที่มาอย่างไร คำถามต่อมาคือ ทำไมการถวายผ้าเพียงผืนเดียวในเวลาที่จำกัดจึงกลายเป็นมหาบุญที่ชาวพุทธต่างปรารถนาที่จะได้ทำสักครั้งในชีวิต คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในผลแห่งบุญหรืออานิสงส์อันไพบูลย์ที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายผู้รับคือคณะสงฆ์และฝ่ายผู้ให้คือเหล่าพุทธศาสนิกชน สำหรับคณะสงฆ์เมื่อวัดใดได้รับผ้ากฐินและทำพิธีกรานกฐินเสร็จสิ้น พระภิกษุทุกรูปในวัดนั้นจะได้รับอานิสงส์พิเศษ ห้า ประการ ซึ่งเป็นการผ่อนปรนพระวินัยบางข้อให้สะดวกแก่การปฏิบัติศาสนกิจมากขึ้น เช่น สามารถเดินทางไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องบอกลาภิกษุรูปอื่น ไม่ต้องนำผ้าไตรจีวรไปครบทั้งสามผืน หรือสามารถเก็บจีวรที่ได้มาเพิ่มไว้ใช้ได้ อานิสงส์เหล่านี้เปรียบเสมือนรางวัลแห่งความเพียรที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้แก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาอย่างเคร่งครัดมาตลอดสามเดือน เป็นกลไกที่ทำให้คณะสงฆ์สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน ในขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่ถวายผ้ากฐิน อานิสงส์ที่ได้รับนั้นยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ ประการแรกคืออานุภาพแห่งกาลทาน การทำบุญได้ถูกที่ถูกเวลา ในช่วงที่พระสงฆ์มีความต้องการจีวรใหม่จริงๆ ย่อมส่งผลบุญที่แรงเป็นพิเศษ ประการที่สองคืออานุภาพแห่งสังฆทาน เพราะการถวายกฐินนั้น เราไม่ได้เจาะจงว่าจะถวายให้พระรูปใดรูปหนึ่ง แต่ถวายให้เป็นของส่วนรวมของคณะสงฆ์ ซึ่งการถวายทานแด่สงฆ์โดยไม่เจาะจงนี้ มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานแบบเจาะจงบุคคล แม้กระทั่งการถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เองก็ตาม ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ทำบุญทอดกฐินด้วยจิตที่เลื่อมใส จึงเชื่อว่าจะได้รับผลบุญนานาประการ จะทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่ง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ประสบความสำเร็จในชีวิตและการงาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ผิวพรรณผ่องใส และที่สำคัญที่สุดคือ จะทำให้มีจิตใจที่แช่มชื่น เบิกบาน ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่าย ซึ่งเป็นหนทางนำไปสู่การเข้าถึงธรรมะ และมีปัญญาที่เฉียบแหลม การทอดกฐินจึงไม่ใช่แค่การให้วัตถุ แต่คือการสร้างเหตุปัจจัยแห่งความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นการลงทุนในบุญที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในชีวิต เอาละ ตอนนี้เราได้เห็นภาพของประเพณีกฐินที่ชัดเจนแล้วว่า เป็นเรื่องของผ้าและเป็นกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของสงฆ์ แล้วโรงทานที่เต็มไปด้วยอาหารมากมายนั้นมาจากไหน เพื่อจะหาคำตอบ เราต้องเดินทางย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลอีกครั้ง แต่คราวนี้เราจะไปเยือนนครสาวัตถี เมืองที่มั่งคั่ง และเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ ในเมืองนี้มีมหาเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่าสุทัตตะ ท่านเป็นผู้มีทรัพย์สินมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่รักและนับถือของผู้คนไม่ใช่ความร่ำรวย แต่เป็นหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา สุทัตตะเศรษฐีมีความสุขกับการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านมักจะนำอาหารและข้าวของไปแจกจ่ายให้กับคนอนาถาและผู้ยากไร้อยู่เสมอ จนชาวเมืองต่างขนานนามท่านว่า อนาถบิณฑิกะ ซึ่งมีความหมายอันงดงามว่า ผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างโรงทานขนาดใหญ่ไว้ที่ประตูบ้านของท่านทั้งสี่ทิศ เพื่อให้คนยากจน คนเดินทาง หรือใครก็ตามที่หิวโหย สามารถมารับอาหารได้ทุกเมื่อ นี่คือภาพของโรงทานในยุคแรกเริ่ม ซึ่งมีเจตนาที่ชัดเจน คือการสงเคราะห์และบรรเทาทุกข์ทางกาย ให้กับผู้ที่ขัดสนโดยตรง เป็นการให้ทานด้วยความกรุณาล้วนๆ จะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นของโรงทานนั้นแยกขาดจากประเพณีกฐินอย่างสิ้นเชิง กฐินคือการถวายทานแด่เนื้อนาบุญ ชั้นเลิศ คือคณะสงฆ์เพื่อหวังผลทางจิตวิญญาณ ในขณะที่โรงทานคือการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เพื่อบรรเทาความทุกข์จากความหิวโหย ในสมัยนั้น สถานะของความเป็นเศรษฐีไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินที่เก็บไว้ในคลัง แต่วัดกันที่ขนาดของโรงทานและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่บุคคลนั้นมีต่อสังคม แนวคิดนี้ได้สร้างวัฒนธรรมอันงดงามที่ว่า ทรัพย์สมบัติจะค้นพบคุณค่าที่แท้จริง ก็ต่อเมื่อถูกนำมาใช้เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ส่วนรวม เรื่องราวของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงกลายเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจสำคัญของการให้ทานในรูปแบบโรงทาน ที่สืบทอดมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า การให้ทานนั้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ แต่เคยมีคำถามหรือไม่ว่า การให้ทานเหมือนกันทำไมผลบุญที่ได้รับจึงแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เรื่องราวต่อไปนี้คือตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดา ในขณะที่เหล่าเทวดามากมาย ต่างทยอยกันเข้ามาเฝ้าเพื่อฟังธรรม มีเทวดาสององค์ที่น่าสนใจ องค์หนึ่ง นามว่าอินทกะเทพบุตร ผู้มาถึงก่อนและได้นั่งอยู่ใกล้ชิดเบื้องขวาของพระพุทธองค์ อีกองค์หนึ่ง นามว่าอังกุระเทพบุตร ซึ่งมาถึงพร้อมกัน แต่กลับต้องถอยร่นไปนั่งอยู่ท้ายสุดของเหล่าเทวดาทั้งปวง เพราะมีรัศมีและบุญบารมีน้อยที่สุดในที่นั้น พระพุทธองค์ผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง จึงได้ตรัสถามอังกุระเทพบุตรด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานว่า ดูก่อนอังกุระ เหตุใดในตอนแรก เธอจึงได้นั่งใกล้เรา แต่บัดนี้กลับต้องไปนั่งอยู่ไกลถึงเพียงนั้น ในชาติที่เป็นมนุษย์ เธอได้ทำบุญอะไรไว้หรือ จึงได้มาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดในสวรรค์ชั้นนี้ อังกุระเทพบุตรได้ฟังดังนั้น ก็ก้มลงกราบทูลด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในสมัยที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นั้น ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ด้วยจิตที่เป็นกุศล ข้าพระพุทธเจ้าได้ตั้งโรงทานใหญ่ถึง แปดสิบ แห่ง ตลอดระยะเวลายาวนานถึง สองหมื่น ปีเต็ม เพื่อแจกจ่ายอาหารและสิ่งของแก่คนกำพร้า และคนเดินทางอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่วันเดียว แต่ทว่าในยุคสมัยนั้นเป็นยุคที่ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนา ผู้คนที่มารับทานจึงเป็นผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม เป็นผู้ที่จิตใจยังมืดบอด ด้วยเหตุนี้แม้ข้าพระพุทธเจ้าจะลงทุนลงแรงทำทานอย่างมหาศาลและยาวนานเพียงใด ผลบุญที่ได้รับจึงมีเพียงน้อยนิด ทำให้ข้าพระพุทธเจ้ามีศักดิ์ด้อยที่สุดในที่นี้ จากนั้นพระพุทธองค์จึงหันไปตรัสถามอินทกะเทพบุตรบ้างว่า ดูก่อนอินทกะ แล้วเธอล่ะ ทำบุญอะไรมาจึงได้มีรัศมีกายสว่างไสวและมีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ อินทกะเทพบุตรจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในชาติที่เป็นมนุษย์ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นเพียงชายยากจน แต่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในวันหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสถวายภัตตาหารเพียงทัพพีเดียว แด่พระอนุรุทธเถระ ผู้เป็นพระอริยสงฆ์สาวกผู้บริสุทธิ์ แม้ทานของข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นเพียงทานเล็กน้อยที่ทำในระยะเวลาสั้นๆ แต่เพราะได้ถวายแด่เนื้อนาบุญอันประเสริฐ ผลบุญนั้นจึงส่งผลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้มาเสวยทิพยสมบัติอันโอฬารบนสวรรค์ชั้นนี้ พระพุทธเจ้าข้า เรื่องเล่านี้ได้เผยให้เห็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ว่า อานิสงส์ของทานไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของวัตถุหรือระยะเวลาที่ทำ แต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสามประการที่บริสุทธิ์ คือ เจตนาของผู้ให้ วัตถุทานที่ได้มาโดยชอบธรรม และที่สำคัญที่สุดคือ ความบริสุทธิ์ของผู้รับ การให้ทานแก่ผู้มีศีลมีธรรม ย่อมให้ผลบุญที่ไพบูลย์กว่าการให้แก่ผู้ทุศีล เปรียบดังการหว่านพืชลงในผืนนาที่ดี ย่อมให้ผลผลิตที่งอกงามกว่าการหว่านพืชลงในดินที่แห้งแล้ง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการถวายทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีทอดกฐิน จึงเชื่อกันว่ามีอานิสงส์มหาศาลเหนือทานใดๆ เราได้เดินทางผ่านกาลเวลา ไปรู้จักจุดกำเนิดของกฐินที่มาจากพระวินัย และโรงทานที่มาจากจิตเมตตาของมหาอุบาสก เราได้เห็นแล้วว่า ทั้งสองสิ่งนี้เริ่มต้นขึ้นในต่างที่ ต่างเวลา และต่างวัตถุประสงค์ คำถามสำคัญที่ยังคงค้างคาใจคือ แล้วประเพณีทั้งสองนี้เดินทางมาพบกันได้อย่างไร อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โรงทานกลายเป็นส่วนหนึ่งที่แทบจะแยกไม่ออกไปจากงานทอดกฐินในสังคมไทย คำตอบก็คือ การหลอมรวมนี้ไม่ได้มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก หากแต่เป็นนวัตกรรมทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรานี่เอง เป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นจากเหตุผลหลายประการที่น่าสนใจ ประการแรกและน่าจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด คือ ตรรกะแห่งการต้อนรับขับสู้ เมื่อประเพณีทอดกฐินได้พัฒนาจากการถวายผ้าอย่างเรียบง่ายในหมู่สงฆ์กลายมาเป็นเทศกาลบุญขนาดใหญ่ของชุมชน ก็ย่อมมีผู้คนจากทั่วสารทิศ ทั้งใกล้และไกล เดินทางมาร่วมงานบุญด้วยน้ำใจไมตรีตามวิถีของคนไทย เจ้าภาพและชาวบ้านในชุมชนจึงไม่สามารถนิ่งดูดายให้แขกผู้มาเยือนต้องหิวโหยได้ การจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยต้อนรับจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โรงทานคือองค์ประกอบที่เปลี่ยนพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นเทศกาลแห่งความสุข บรรยากาศของความอุดมสมบูรณ์ เสียงหัวเราะ และการแบ่งปันอาหารกันโดยไม่คิดมูลค่า ได้สร้างความรู้สึกของความเป็นชุมชน ความรื่นเริง และความปิติยินดี ทำให้งานบุญไม่ได้มีเพียงมิติของความสงบ แต่ยังมีมิติของความมีชีวิตชีวา ที่ดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามามีส่วนร่วม และประการสุดท้ายซึ่งสำคัญอย่างยิ่ง โรงทานได้เปิดประตูแห่งการสร้างบุญให้กว้างขึ้นสำหรับทุกคน ในขณะที่ตำแหน่งประธานกฐินอาจมีได้เพียงคนเดียวหรือครอบครัวเดียว แต่การเป็นเจ้าภาพโรงทานนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะมีทุนทรัพย์มากหรือน้อย ใครๆก็สามารถตั้งซุ้มอาหารเล็กๆ บริจาควัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งสละแรงกายมาช่วยงานได้ โรงทานจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญใหญ่ ได้ร่วมสร้างกุศลตามกำลังของตน การหลอมรวมของกฐินและโรงทานจึงเป็นภาพสะท้อนอันงดงามของสังคมไทย ที่นำเอาหลักปฏิบัติอันเคร่งครัดตามพระวินัย มาโอบอุ้มไว้ด้วยวัฒนธรรมแห่งความเมตตาและการแบ่งปันของฆราวาส ทำให้ประเพณีนี้หยั่งรากลึกลงในหัวใจของผู้คนได้อย่างยั่งยืน จากจุดเริ่มต้นเพื่อสงเคราะห์คนยากไร้ในสมัยพุทธกาล สู่การเป็นส่วนหนึ่งของงานทอดกฐิน บทบาทของโรงทานในสังคมไทยปัจจุบันได้มีวิวัฒนาการไปไกลกว่านั้นมาก และกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือ โรงทานในงานกฐินได้เปลี่ยนสถานะจากทานเพื่อการกุศล มาสู่การเป็นงานเลี้ยงของชุมชน เป้าหมายไม่ได้จำกัดอยู่แค่การช่วยเหลือผู้ขัดสนอีกต่อไป แต่เป็นการจัดเลี้ยงสำหรับทุกคนที่มาร่วมงาน โดยไม่แบ่งแยกชนชั้น วรรณะ หรือฐานะทางเศรษฐกิจ ภาพของเศรษฐีและชาวบ้านธรรมดา ยืนต่อแถวรับอาหารจากซุ้มเดียวกัน นั่งรับประทานร่วมกัน ได้กลายเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความเสมอภาค และความสุขร่วมกันในการสร้างบุญ ในทางปฏิบัติ เครือข่ายโรงทานที่พุทธศาสนิกชนร่วมใจกันจัดตั้งขึ้น ยังช่วยแบ่งเบาภาระของวัดเจ้าภาพได้อย่างมหาศาล ลองจินตนาการดูว่า หากไม่มีโรงทานเหล่านี้ วัดจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย และภาระในการจัดหาอาหาร เพื่อเลี้ยงดูผู้คนจำนวนมหาศาลที่มาร่วมงาน โรงทานจึงเปรียบเสมือนแขนขาของวัด ที่ช่วยให้งานบุญใหญ่สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เจ็ดสองสอง ยิ่งไปกว่านั้น พื้นที่ของโรงทานได้กลายเป็นศูนย์กลางทางสังคมของเทศกาล เป็นมากกว่าที่สำหรับกิน แต่เป็นที่สำหรับพบปะสังสรรค์ พูดคุยทักทาย แลกเปลี่ยนข่าวคราว และกระชับความสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกันด้วยสายใยแห่งศรัทธาและอาหาร และในมิติทางจิตใจ การให้ทานในโรงทานคือบุญที่สมบูรณ์พร้อม เพราะความสุขเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองฝ่าย ผู้ให้ก็เกิดความปิติยินดีที่ได้เห็นผู้อื่นมีความสุขกับสิ่งที่ตนมอบให้ และเชื่อว่าบุญจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีผู้รับ ส่วนผู้รับก็ได้ร่วมอนุโมทนาในทานนั้น การรับประทานด้วยความยินดีจึงเป็นการช่วยให้บุญของผู้ให้สำเร็จบริบูรณ์ โรงทานในยุคปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่ซุ้มอาหาร แต่คือพื้นที่แห่งการปฏิสัมพันธ์ คือกลไกที่สร้างความสามัคคี และคือหัวใจที่ทำให้ชุมชนชาวพุทธยังคงเต้นอย่างมีชีวิตชีวา แม้ว่าประเพณีกฐินและโรงทานจะเป็นภาพสะท้อนของศรัทธาและความสามัคคีอันงดงาม แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่กระแสวัตถุนิยมไหลเชี่ยว ก็ได้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่น่าขบคิด และเป็นเหมือนเสียงสะท้อนที่ดังขึ้นในทานบุญ เพื่อเตือนให้เรากลับมาทบทวนถึงแก่นแท้ที่แท้จริง ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงกันมากคือ การให้ความสำคัญกับยอดกฐิน หรือจำนวนเงินบริจาคทั้งหมดที่รวบรวมได้ ในหลาย ๆ ครั้งตัวเลขจำนวนเงินมหาศาลนี้กลับถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นมาตรวัดความสำเร็จของงาน จนบางครั้งอาจบดบังความสำคัญทางจิตวิญญาณของการถวายผ้า ซึ่งเป็นหัวใจของพิธีไป ป้ายประกาศยอดเงินบริจาคขนาดใหญ่ หรือต้นเงินที่ประดับประดาด้วยธนบัตรจนสูงเสียดฟ้า ได้กลายเป็นภาพที่คุ้นตา ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างศรัทธาอันบริสุทธิ์กับความต้องการการยอมรับทางสังคม ประเด็นต่อมาคือ ความยิ่งใหญ่อลังการของงาน บางครั้งขนาดของโรงทานที่มีนับร้อยซุ้ม มโหรสพสมโภชที่ครึกครื้น และขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ อาจกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดใจหลักของงาน จนทำให้สังฆกรรม การกรานกฐิน ซึ่งเป็นแก่นแท้ของพิธี กลายเป็นเพียงพิธีกรรมสั้นๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสนใจหรือเข้าใจในความหมาย เกิดเป็นคำถามที่น่าคิดว่า เมื่อยอดกฐินและโรงทานเป็นใหญ่กว่าผ้ากฐิน เรากำลังหลงลืมอะไรไปหรือไม่ ปรากฏการณ์เหล่านี้เผยให้เห็นถึงความท้าทายที่พุทธศาสนาในยุคใหม่ต้องเผชิญ นั่นคือ ความตึงเครียดระหว่างเป้าหมายดั้งเดิมทางศาสนาที่มุ่งเน้นความบริสุทธิ์ภายใน กับบทบาททางสังคมและเศรษฐกิจของวัดในปัจจุบัน ที่มีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัยในการบำรุงรักษาสถานที่ ในขณะที่หลักธรรมเรื่องทานนั้น เน้นย้ำเสมอว่า อานิสงส์ที่แท้จริงอยู่ที่เจตนาอันบริสุทธิ์ของผู้ให้ หาใช่มูลค่าของวัตถุไม่ การมองเห็นและเข้าใจในความท้าทายเหล่านี้ ไม่ใช่การตำหนิ แต่คือการชวนให้เราทุกคนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในการทำบุญแต่ละครั้ง เรากำลังมุ่งไปที่เปลือกนอก หรือกำลังบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาและปัญญาให้งอกงามอยู่ภายในใจของเรา เราได้ร่วมเดินทางผ่านกาลเวลาอันยาวนาน จากจุดเริ่มต้นในสมัยพุทธกาลจนมาถึงภาพของงานบุญในปัจจุบัน เราได้เห็นว่า กฐินและโรงทานเปรียบเสมือนสายน้ำสองสายที่มีต้นกำเนิดจากคนละที่ สายหนึ่งเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ เป็นธาราแห่งพระวินัยอันศักดิ์สิทธิ์ อีกสายหนึ่งเกิดจากจิตเมตตาของมหาอุบาสก เป็นธาราแห่งน้ำใจที่เอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ และในดินแดนที่ชื่อว่าประเทศไทย สายน้ำทั้งสองสายนี้ได้ไหลมาบรรจบ ผสมผสาน หลอมรวมกัน จนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่แห่งศรัทธา ที่ชุ่มชื่นหัวใจของผู้คนมาหลายชั่วอายุคน การเดินทางของเราในวันนี้ได้ให้บทสรุปที่ชัดเจนว่า การมีโรงทานในงานกฐินไม่ใช่พุทธบัญญัติ แต่เป็นนวัตกรรมทางวัฒนธรรม อันชาญฉลาดของบรรพบุรุษ ที่ทำให้หลักธรรมอันสูงส่ง สามารถเข้าถึงและเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนได้อย่างลงตัว แม้ในวันนี้เราอาจเห็นความท้าทายจากกระแสวัตถุนิยมที่เข้ามาปะปน แต่หัวใจที่แท้จริงของประเพณีนี้ยังคงเต้นอยู่ หัวใจดวงนั้นไม่ได้อยู่ที่ยอดเงินบริจาคที่สูงที่สุด ไม่ได้อยู่ที่โรงทานที่ใหญ่ที่สุด และไม่ได้อยู่ที่ขบวนแห่ที่อลังการที่สุด แต่หัวใจของมหาบุญนี้อยู่ที่เจตนาอันบริสุทธิ์ในการลดความตระหนี่ อยู่ในรอยยิ้มของผู้ให้ที่เปี่ยมด้วยความปิติ อยู่ในความอิ่มเอมใจของผู้รับที่ร่วมอนุโมทนา และอยู่ที่สายใยแห่งความสามัคคีที่ถูกถักทอขึ้นในชุมชน ดังนั้นในการไปร่วมงานบุญครั้งต่อไป ขอให้เรามองให้ลึกซึ้งกว่าภาพที่เห็น ขอให้เราสัมผัสถึงพลังแห่งการให้ที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง และขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีนี้ด้วยความเข้าใจในแก่นแท้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การให้วัตถุ แต่คือการมอบน้ำใจ การสร้างความสุข และการหล่อเลี้ยงชุมชนให้เข้มแข็ง นี่คือมรดกทางธรรมที่แท้จริง ที่จะส่งต่อพลังบวกและความดีงามนี้ให้คงอยู่คู่สังคมไทย สืบไป ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ชวนให้คิดและทำความเข้าใจตัวเองแบบนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทม์ธรรมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ แล้วไทม์ธรรมจะคอยเกลาใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างผู้ที่อยู่เหนือทุกข์กันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ